คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับ บำรุงเส้นผม หนวด เครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สายที่สองมารออยู่ชื่อว่าน้องนิ้งครับ นิ้งเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ ภาคเหนือนะฮะ เมื่อสักประมาณ สาม ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าทางลัดทางหลอนน่าสนใจเหมือนกันฟังจากชื่อเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
ครับผม ใช่ครับ จริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นเป็นเพื่อนเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นเป็นเซลแมนที่รู้จักกัน
อ่ะ โอเค
อย่างนี้มากกว่า
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ โอเคครับ ที่ก็คือเอ่อผมเนี่ยทำธุรกิจนะแต่ผมขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเกี่ยวกับเราเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแคบเกินนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าพี่พี่นัทพอดีผมได้ยินเสียงตัวเอง
อ่ะ อย่างนี้นะ
ครับ มัน
นิ้งลดเสียงเสียงในโทรศัพท์ลงอีกหน่อยครับ มันจะลดการสะท้อนลงขึ้นเยอะเลย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่าโอเคครับ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ก็อ่าดีขึ้นครับดีขึ้น
โอเค มา
อ่าโอเคครับ ก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับอ่าพอดีเนี่ยคนคนนี้เขาเล่านะฮะเล่าให้ฟังนะครับผมอ่าต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าเซลแมนคนนี้เนี่ยเขาเขาแบบรู้จักกับผมมาประมาณสองสามปีละ
อ่ะ ครับ
ครับคือคือเขาเพิ่งย้ายมาประจำ station แถวๆเนี้ย
อืม
นะครับอ่าก็คือเขาวิ่งโซนเนี้ยไว้ง่ายๆนะครับแต่แต่บุคลิกของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เดินกระเพกกระเพกนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งซึ่งผมไม่เคยถามนะว่าว่าเขาไปไปอะไรมา
ครับ
นะครับจนจนมาถึงวันหนึ่งเนี่ยผมวันนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาที่ออฟฟิศผมก็คุยกันนะครับ
ครับ
นั่นแหละพอผมฟังเรื่องผีเยอะผมก็ถามเขาไปว่าเฮ้ยเวลาวิ่งรถกลางคืนเนี่ยเคยเจอผีไหมผมก็ถามเขาไปอย่างนั้นแหละ
เออ เออ เออ
อ่าเขาเขาก็บอกว่าไอ้ไอ้ผีที่มาหลอกมานั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่เคยเจอหรอก
อา อา
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเออจริงๆเรื่องนี้เนี่ยน้อยคนนะที่ที่จะรู้อะไรเงี้ย
อา ๆ ๆ
อ่าอ่าก็ก็จะรู้แค่เหมือนกับคนที่รู้จักกันแล้วก็คนที่มีแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เฉยแต่ว่าเขาเขาก็ไม่ค่อยจะเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะเทือนใจเขามาก
ครับ อืม ๆ
อืมเขาก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าย้อนสักไปสักประมาณปีห้าแปดห้าเก้าอ่ะ
ครับ
ก็ประมาณสามสี่ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับตอนตอนที่เขามาประจำอยู่อ่าที่ที่โซนโซนเหนือเนี่ย
อืม
แรกๆเลยนะครับมันยังมาเป็นทดลองงานอยู่
ครับ
นะครับเขาก็มีรุ่นพี่รุ่นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยและเขาก็ต้องประกบประกบรุ่นพี่นี่ไปก่อนคล้ายๆกับไปเป็นเป็นเป็นลูกมือเขาก่อนว่าง่ายๆนะไปทดลองงาน
อืมไปเรียนรู้งานอืม
ใช่ครับเขาก็วิ่งวิ่ง take care ลูกค้าโซนโซนนี้แหละฮะโซนโซนแถวเหนือเหนือนี่แหละครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ พี่เขาก็จะสอนงานแบบ ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับประมาณว่าจะเทคไอ้คล้ายๆกับว่าเข้าหาลูกค้ายังไงวิธีการ manage เวลา
อา
อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่าจากตรงนี้จะต้อง manage เวลาไปตรงนี้เท่าไหร่เพื่อที่จะให้ถึงที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามสไตล์เซลแมนที่อันนี้กันเพราะว่าถ้าอย่างเราเรานี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะจัดการอะไรกันยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืมอืม
อ่าโอเคแล้วทีนี้ พอพี่พี่เขาก็เหมือนกับต้องไป in charge ในภาคเหนือโซนอื่น
อา
พอดีอ่าคนนี้นะครับผมครับผมให้นามสมมุติว่าเขาชื่อ อ่าอะไรเดีย ชื่อเอกแล้วกันนะ
อา อา พี่เอกแล้วกันนะ
ครับ
โอเค
อ่าอ่าอ่าครับผมเดี๋ยวผมกลัวจะไปพูดอักษรใกล้เคียงแล้วมันจะหลุดนะ
โอเค
อ่าครับอ่าพี่อ่าคนอ่าพี่เอกเนี่ย เขาก็มารับตรงนี้เต็มตัวต่อจากรุ่นพี่ของเขานะครับ
อา
เขาแล้วเขาบอกว่ามันมีอยู่วันหนึ่ง นะฮะเขาอ่าไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วก็มันเขา take care ลูกค้าแล้วก็เข้าไปหาพวกข้างร้านต่างๆเนี่ยจนมันจนมันเลยเวลาจนมันค่อนข้างจะมืดละ
อืม อืม
แล้ววันต่อไปเนี่ยเขาจะต้องไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
อ่า ซึ่งทีนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมันก็มืดแล้วแล้วถ้าเราจะนอนค้างที่จังหวัดกอไก่เนี่ย
อา
อ่าเขาบอกว่ามัน เขาขี้เกียจตื่นเช้านะฮะเพราะว่า
อืมครับ
จะจะขับรถไปอีกจังหวัดนี้เนี่ยแล้วแล้วจังหวัดกอไก่นี่เขาก็ไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยนะ
เออ
อ่าอยู่ต่างอำเภอ
ครับ
อ่าเขาก็เลยคิดว่าอ่ะจากอำเภอเนี่ยของจังหวัดกอไก่เนี่ย จะไปจังหวัดขอไข่เนี่ย มันจะต้องขับรถประมาณสองชั่วโมง
โอ้โฮ ไกลมาก อืม
ใช่ใช่เพราะมันจะต้องข้ามเขาด้วยไงครับ
ครับ
ใช่ใช่อ่าทีนี้เขาก็เลยเอ่อ search แผนที่ดูนะครับเปิดเปิดแอปแผนที่เนี่ยดู
อา
ว่า มันพอจะมีเส้นทางไหนที่ เราจะแบบพอจะ shortcut ได้พอจะเป็นทางลัดได้
อืม อืม
นะครับผมเขาก็เลยมาดูเส้นทางเส้นทางเนี้ย
ครับ
ซึ่ง มันก็เป็นเส้นทางเขาก็บอกว่ามันบนบนแผนที่มันก็ปรากฏเส้นทางโอเคนะอะไรเงี้ยพอพอเขาแบบ
อาๆ
คลิกเข้าไปคล้ายๆกับ Street View นะพูดง่ายๆนะครับผม
ครับ
ลงลงไปดูอ่ะมันก็เออมันก็เป็นเส้นทางที่โอเค
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจไป
ครับ
นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเส้นเส้นทางที่เข้าไปเนี่ย อ่า ช่วงช่วงที่ตัดจากถนนหลักเส้นหนึ่งไปยังอีกถนนหลักเส้นหนึ่งเพื่อจะข้ามจังหวัดมันยาวประมาณ
ครับ
เออถ้าบอกมันจะชัดเจนไปไหมประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบกิโลแล้วกันนะผมพูดงี้ดีกว่า
โอ้โฮไกลมากเลย อืม
ไกลนะครับไกล
ครับ
ครับผม ก็ก็ต้องบอกอ่าบอกว่าเขาเออก็ ก็ตัดสินใจขับอะไรเงี้ย ก็เลยขับไปต้องบอกว่าไอ้กล่องกับเส้นนี้มันเป็นเส้นเลียบคลองชลประทานนะครับ
ครับ
เส้นหนึ่งแล้วกัน ครับเขาก็ขับไปอย่างนี้เรื่อยๆของเขานะครับผมตอนนั้นมันก็มืดแล้วนะฮะสักประมาณสองสามทุ่ม
อา อา
ก็ก็ขับขับมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ด้วยความที่แบบ ไม่ชำนาญทางเขาก็บอกว่าทางเนี่ยมันจะเป็นมีจุดบอดเยอะอะไรเงี้ย
อืม ๆ
เออก็มืดๆแล้วก็ไม่มีไฟข้างทางเลย
ครับ
เลยนะครับเลย
เออ
แล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนี่ก็มองไม่เห็นแต่จะมองเห็นแค่ว่ามันเป็นเป็นคล้ายๆกับแบบเป็นต้นไม้เป็นเนินเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
มีทางเข้าหมู่บ้านนั่นที่บ้าง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือณเวลานั้นเนี่ยแทบจะไม่มีรถสวนเลย
อืม
ครับผมเขาก็ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่ที่เขาบอกว่าเขาขับรถข้ามสะพานมา
อา
มันเป็นสะพานข้ามห้วยเล็กๆข้ามคลองเล็กๆนะครับข้ามขับรถข้ามข้ามสะพานตรงนั้นมาปุ๊บเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินกำลังจะข้ามถนน
ครับ ครับ อา
อ่าแล้วทีนี้ปุ๊บผู้ชายคนนั้นน่ะก็วิ่งพรวดเข้ามาตัดหน้ารถเขาเลย
อา
ใช่ครับแล้วรถเขาก็เสียหลัก
ครับ
นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่เขาจำได้
อืม
นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่เขาจำได้
ครับ
ครับผมก็คือทุกอย่างเขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาเขาจำได้แค่ตรงนั้น
หมายความว่าเขาสลบ
แล้ว
อย่างงี้เหรอครับ?
ใช่
อา
ภาพก็ตัดไปเลย
ครับ
นะครับผมจนมาจนมาถึงจนมาถึงจุดจุดหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นความฝันของเขานะฮะ
อา
อ่าอันนี้อันนี้เขาเขาเขาบอกว่าตั้งแต่เรื่องนั้นเกิดไปปุ๊บอ่าเขาก็มาเล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเขาฝัน
ครับ
เขาฝันว่ามันเขาเดินอยู่บนอ่าคล้ายๆกับเป็นพื้นอ่ะเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับแบบเป็นทางเดินเท้าอะไรเงี้ยครับบน
อา
บนคล้ายๆกับแบบเป็นทางดินอ่ะ
ครับ
อ่าสองข้างทางก็จะเป็นหญ้าเตี้ยๆระแหงระแหงแรงๆหน่อยก็จะมีต้นต้นไม้เป็นต้นมะขามต้นอะไรเงี้ยนะต้นดำๆใหญ่ๆนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเขาเดินอยู่นะครับข้างหน้าเนี่ยจะมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับตัวดำๆไม่ใส่เสื้อ
อา อา
นะครับผมใส่กางเกงเป็นกางเกงคล้ายๆกับเป็นกางเกงสามส่วน
ครับ
ขาดๆไม่ใส่รองเท้า
ครับ อืม
เดินอยู่ข้างหน้าเขาแล้วก็พยายามจะจูงมือเขาไป
อา
บอกว่าไอ้หนุ่มมานี่เดินตามกูมา
ครับ
เออแล้วความคิดในหัวของพี่เขาตอนนั้นคือเขากลัวแล้วเขาบอกว่าผมอยากกลับบ้านครับลุง
อา
อ่าลุงเขาก็เลยเดินจูงมือไปอีกเนี่ยเดี๋ยวเปิดประตูไปอ่ะก็ได้กลับบ้านแล้ว
อา
ก็เขาก็เดินเดินตามไปเขาบอกว่ามันเป็นบ้านหลังหนึ่งครับผม
ครับ
บ้านที่เขาไม่เคยไม่คุ้นไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
บ้านเป็นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับเก่าๆนะฮะเขาเขามองเขามองขึ้นไปอ่ะมันเป็นบ้านหลังเก่าๆซึ่งประหนึ่งมันน่าจะเป็นบ้านหลังเนี่ย
อ้อ
อ่าอันนี้คือที่เขาจำได้ในฝันนะแล้วเขาก็บอกว่า
ครับ ครับ
มึงเดินข้ามประตูนี้ไปแล้วมึงจะได้กลับบ้าน
อา
แต่ทีนี้ในฝันเนี่ย ไอ้พี่เอกเนี่ยเขาก็เหมือนจะเชื่อแล้วก็จะเดินตามคนคนนั้นเข้าไป สักพักหนึ่งก็มีคนมาดึงแขน
อา
พี่เอกไป
ครับ
อีกข้างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่า อย่าไป
อืม
หันมาเป็นพ่อครับผม
เป็นพ่อของพี่เอกมาดึงไว้บอกว่าอย่าไป
ใช่เป็นพ่อของพี่เอกมาดึงไว้บอกว่าอย่าไป
เออ เออ ครับ
เอออย่าไปพ่อขอ แล้วก็สุดท้ายก็แบบคล้ายๆกันยังไงอ่ะคนผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็หายไป แล้วก็พี่เอกเขาก็เดินตามเดินตามพ่อกลับกลับเหมือนกับทางเดิมอ่ะ
อ้อ
อ่าแล้วทีนี้เขาก็ มารู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนกับมีหมอพยาบาลเข้ามาดูอาการอะไรเงี้ย
ครับ
เขาตื่น จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนเส้นนั้นครับผม
อา ๆ
เขานอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไม่รู้สึกตัวสี่วัน
โอ้โฮ หนัก ถ้า ถ้า ถ้าอย่างงั้นแสดงว่าหนักนะ
หนักครับผมเขาแล้วเขาก็แล้วเขาก็ที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับณณขณะนั้น
เอ อ ครับ ครับ
จนจนเขาออกจาก ไอ ซี ยู แล้วก็มาอยู่ห้องพิเศษ นะครับผมก็มีรุ่นพี่คนนั้นแหละมาเยี่ยม
อา
นะครับมามามาเยี่ยม แล้วเขาก็คุยกัน เขาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาอ่า คือคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไม่รู้ตัว อ่าแต่รู้ว่ามีคนตัดหน้าแต่ไม่รู้ตัวว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นและหนักแค่ไหน
ครับ
จนรุ่นพี่เขามาเล่า
ครับ
รุ่นพี่เขาเล่าบอกว่า รถเองอะ เสียหลักและตกลงไปในคลองชลประทานซึ่งตอนนั้นมันเป็นหน้าแล้ง
โอ้โฮ อา
แล้วในคลองมันไม่มีน้ำเลยฮะ
โอ้ โชคดี
หน้ารถเนี่ยหน้ารถนี่ยับยับเลย
อ้อ ๆ
ยับยับลงมาแล้วก็คล้ายๆตัวถังมันมาเบียดช่วงเอวของของพี่
ครับ
พี่เอกเนี่ย จนสะโพกหัก
โอ้โฮ อืม
ใช่ก็คือหนักเลยนะครับก็คือพุ่งลงไปเลย
ครับ
ครับผมแล้วก็ เขาเขาก็ถามว่าเออจริงๆเนี่ย พอไปดู จี พี เอส เนี่ยพี่ก็ตกใจนะ
ทำไมอะ?
อะไรเงี้ย เพราะว่าเองแบบ พี่ไม่คิดว่าเองจะกล้าไปถนนเส้นนั้นหรือว่าแบบไม่คิดว่าเองจะตัดสินใจไปถนนเส้นนั้นอะไรเงี้ย
เพราะอะไรพี่?
เพราะว่า พี่เนี่ยรุ่นพี่ของรุ่นพี่ของคนชื่อเอกเนี่ย
อ้อ
เขาก็เคยวิ่งเส้นนั้นเหมือนกัน
ครับ
ก่อนหน้าคุณเอกน่าจะสักประมาณปีถึงสองปีเนี่ยเขาก็เคยใช้หนทางเส้นนี้
อ้อ
ทั้งกลางวันและกลางคืน
อ้อ
แต่ว่ามันก็มีจุดจุดหนึ่งที่ ทำให้เขาไม่กล้าวิ่งเส้นนั้นต่อ
ครับ
เขาบอกว่าเขาขับมาเนี่ยเส้นนี้เลยครับผมแล้วก็ตอนพลบค่ำกลางคืนนี่เหมือนกันนะ
อ้อ ๆ
เขาก็ขับมาขับมาอันนี้ไปเรื่อย แล้วทีนี้เขาบอกว่ามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ข้างทางอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆเพิง เพิงที่นึกภาพตอนกลางวันออกไหมครับเวลาเขามีแบบพวกพืชผักอะไรมาขายข้างทางอ่ะแล้วจะเป็นเพิง
อ๋อโอเค เป็นเพิงไม้หลังคามุงจากเล็ก
ไอ้เพิงไม้ต่าง
ๆอือ ๆ ๆ
อ่าเล็กๆใช่ครับแล้วก็มีมีคล้ายๆกับมีเชลฟ์วางของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา
เป็นเพิงเล็กๆเขาบอกว่าตรงนั้นมันใกล้ๆตรงโค้งอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ขับรถผ่านไป
ครับ
ตอนนั้นก็ใจลอยคิดอะไรสักอย่างอยู่
อา
จนกระทั่งเขาขับรถผ่านตรงโค้งนั่นน่ะไอ้ไฟรถอ่ะมันจะสาดไปตรงเพิงพอดี
ครับ
เขาเห็นคนนะครับผมคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงเพิง
อา
ตัวเนี่ยแดงก่ำเลือดทั้งนั้นเลย
อุ๊ย
นั่งอยู่ตรงเพิง
เออ
เขาตกใจครับผมก็รีบแบบขับออกจากถนนเส้นนั้นแบบเขาบอกว่าเส้นนั้นเนี่ยมีผี
ครับ
อืมแล้วก็ไม่คิดว่าไอ้คุณเอกเนี่ยจะกล้าขับไปผ่านเส้นนั้น
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอหนักจนจนเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับๆ
ครับผม
โอ้โฮ
แล้วก็นี่แหละครับเป็นเป็นที่มาของที่ว่าทำไมคุณเอกเขาเดินกระเพกกระเพกเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุจนสะโพกเขาหัก
ครับ
ครับก็เลยเดินขาเป๋ครับผม
อื้อฮือโอเค
ครับก็เขาเขาก็เล่าให้ฟังแล้วผมก็แบบจริงๆผมก็รู้สึกสะเทือนใจนะผมไม่รู้ว่าผมไปถามแล้วมันแบบไปไปจี้จุดเล็กๆในใจเออใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาก็ดีที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ จี้จุดใจดำหรือเปล่า อืม ครับ ก่อนอื่นต้อง ต้อง ต้อง ต้องขอบคุณนิ้งก่อนนะ ที่ ที่ ที่นำมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะได้เป็นอุทาหรณ์ของใครหลาย
ครับ
ๆ คนด้วย ในการขับรถขับราตอนกลางค่ำกลางคืน ถนนเส้นที่เราไม่
ใช่ครับ
ไม่ ไม่คุ้น หรือว่าไม่ ไม่ค่อย ไม่เคยไป เพราะฉะนั้นบางทีถ้ามืดมากก็ ก็ ก็ไม่ต้องออกไปก็ได้มั้ง หรือว่าบางทีอาจเชื่อ
ใช่ครับ
จี พี เอส คือ ซึ่ง จี พี เอส เนี่ยบางทีมันก็พาเราไปเข้าพงเข้าป่าก็มี
ทาง
ไปนอกเส้นทางก็มีใช่
ทางลัดนะครับผม
ๆ เอ่อ
ใช่
ทีนี้เนี่ยพี่ขออนุญาตถามนิดหนึ่งแล้วกันนะ คือ
ครับ
พี่เอกเนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยเจอคุณลุงท่านหนึ่งเดินอยู่ตรงถนนเส้นนั้นที่ลงสะพานข้ามห้วยไป
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เขาก็พุ่งเข้ามาหน้ารถ แล้วภาพพี่เอกก็ตัด
ใช่ครับ
คือพี่เอกเนี่ยรถประสบอุบัติเหตุตกลงไปในไอ้คูตรงนั้นน่ะ ซึ่ง
ใช่ครับ
โชคดีที่มันไม่มีน้ำ มันเป็นมัน
มันไม่มีน้ำมันเป็น
มัน มันหน้าแล้งมันก็แห้ง
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยเหมือน เหมือนหลุดไปเลยนะ เหมือน <tsk> พี่ใช้คำว่าไงอะ
ภาพตัดนะฮะ
ภาพตัดเขาเกือบจะไปนะ เพราะว่าเดินไปที่บ้านหลังหนึ่ง มีคุณลุงท่านหนึ่งนำไป
ใช่ครับ
ได้ถามเขาไหมว่า ลุงที่นำไปในความฝันกับลุงที่เจอบนถนนเนี่ย ใช่คนคนเดียวกันเปล่า?
เขาเขาเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ฮะเขาแบบลักษณะคือคือเขาไม่ได้แบบระบุว่ามันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
จำไม่ได้ อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ แล้วก็บ้านที่เขา เขาบอกว่า เนี่ยถ้าเดิน ถ้าเดินข้ามประตูนี้ไปเนี่ย เอ็งได้กลับบ้านแน่ มันคือบ้านอะไรอะ
ครับ
พี่กำลังคิดอยู่
คือคือเขาบอกว่ามันเป็นบ้านมันบ้านที่ไม่รู้จักนะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเก่าๆแล้วก็หนึ่งว่าเป็นบ้านร้างแล้วก็มันจะเป็นไม้เป็นไม้เก่าๆแห้งๆอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็แบบเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนอะไรเงี้ย
แล้วในตัวบ้านไม่มีคนอยู่ ไม่เห็นอะไรรอบ ๆ นั้นเลยใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่เห็นอะไรรอบๆนั้นเลยก็เป็นประตูประตูแบบประตูปิดทึบไว้ไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยคือยังไม่ได้ก้าวข้ามผ่านประตูนั้นเข้าไป
อื มๆ ๆ อืม โทษนะ ขอขออนุญาตถามนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
พ่อพี่เอกเนี่ยเขาเสียไปแล้วถูกไหมครับ?
ครับ เสียไปแล้วครับใช่ครับ
โอเค ในความ ในความฝันตอนนั้นที่ ตอนที่เขาหมดสติไปเนี่ย เหมือนกับคุณพ่อเขาน่าจะรู้ว่า ประตูเนี้ยถ้าเอกก้าวข้ามผ่านเข้าไป เอกจะไม่มีทาง ไม่มีวันกลับมาในโลกมนุษย์อีกแน่นอน
ครับ
เหมือนกับคุณพ่อเขามาช่วยเปล่า
น่าจะมาช่วยมั้งฮะ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
เนาะ โอ้โฮดูสิ เออ ถ้าไม่ได้คุณพ่อมาวันนั้นจะยังไงอะ
ครับ คือผมคือผมไม่รู้ว่าอ่าไม่รู้ว่ามันเป็นแบบสามัญสำนึกของเขาในณณเวลานั้นที่แบบร่างกายมัน
อา
critical มากๆอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าแบบหรือว่าถ้ามองในอีกเรื่องนึงก็เหมือนกับประมาณว่าแบบพ่อเขายังมียานมีอะไรมาช่วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อื ม ๆอา
ไม่ไม่รู้ว่าไม่แบบมันเป็นจิตจิตลึกๆของเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะตอนที่แบบร่างกายมันจะไปอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้
ผมไม่รู้เหมือนกัน ใช่ครับใช่แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกๆดี
ครับ นะครับ ขอบคุณนิ้งมาก
ครับผม
ๆ นะ แล้วก็ เฮ้ย เรื่องน่า พี่ฟังแล้วก็ขนลุกนะ แล้วก็นึกภาพตามไป
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเคยเคย
ใช่
เคย เคยได้ยินคนที่เล่าแบบประมาณเนี้ยอะครับ ในการที่เหมือนกับหลับไปหลาย
ครับ
ๆ วัน แล้วก็ไปฝันถึงอะไรต่าง ๆ นานามากมาย เยอะ พี่พี่เคยเล่าไปในรายการแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอฟังเรื่องเอกแล้วมันก็นึกขึ้นมา แล้วมันทำให้รู้สึกแบบ เฮ้ย เราขนลุกอะ เรานึกภาพตามไปแล้ว
ครับ
โอ้โฮ คุณเอกแบบเดชะบุญโชคดีมาก
โชคโชคดีมากนะครับ
ใช่ ที่ ที่ ที่ตกลงไปในคูน้ำถึงขั้นขนาด
ครับ
ข้างหน้ายุบหมด แล้วก็ตัวถังมา มา มากดทับตรงสะเอวหักนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นอะไร ยัง ยังมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ ครับ ขอบคุณนะ
แล้วก็ยังแล้วก็ยังแล้วก็ยังแบบใจถึงที่แบบยังทำอาชีพนี้อยู่ด้วย
เออ นะ จริง ๆ แล้วจริง
ครับผม
ๆ แล้วเส้นถนนน่าจะอยู่ทาง ทางแถวภาคเหนือถูกไหมครับ?
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราตัด ตัดเรื่องผีออกไปเลยนะ ตัดเรื่องผีไปเลยนะ
ครับ
เอ
ครั่บมัน
อ จริง ๆ บอกได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะขับรถไป อะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ ไม่ ไม่ไปตรงเส้นทางนั้นในตอนกลางค่ำกลางคืน มัน มันอาจจะอันตรายหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ โอเค ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรไม่สะดวกไม่เป็นไร
ครับผม ครับครับอันนี้เพราะว่ามันมันจะแคบเกินครับเพราะว่าถนนที่มันมีชลประทานมันจะมีเส้นใหญ่ๆมันจะมีแค่ไม่กี่เส้นในจังหวัดนั้นแค่นั้นเองครับ
อา อ้อโอเค ๆ นะครับขอบพระคุณเอกมาก
ครับใช่ครับ
เอ่อ นิ้งมาก ๆ นะ ไม่ใช่เอกสิ ขอบคุณมาก
ได้ครับนิ้งครับผม
แล้วก็
ครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้เลยครับพี่นัทผมน่าจะนอนดึกครับพี่นัทเลยร่างกายแบบภูมิต้านทานไม่ค่อยดี
หาเว เหมือนกัน หาเวลาพักผ่อนนะ หาเวลาพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง เนาะ
ได้เลยครับครับผมครับเช่นกันนะครับพี่นัทดูแลตัวเองครับ
โอเคขอบคุณมากครับนิ้ง ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป